โอเคเลยโอ้โห 2,400 เฮีย อย่างหนักโล่ต่อ สัตว์มันต้องอย่างนี้ดิ สัตว์คุ้มเลย อีกทีหนึ่ง เคโล่ต่อ ตกได้สวยฮะตกได้สวยถือว่าได้ฟรีอยู่นะฮะ โอเคองุ่นต่อมาขวานลง องุ่น <laughs> ลงได้เหมาะจริงๆเลย มา เฮ้ย โอ้โห mega win เย้ แล้วครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะใครสำหรับที่จะเป็นอยากเป็นผู้สนับสนุนในช่องผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ True Wallet ไว้ให้นะครับผมนะสามารถสนับสนุนกันได้นะครับ นะวันนี้เราจะมาอยู่ที่ทุน 5,000 บาทนะครับผมนะกับโลมาอีกเช่นเคยนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาตามทุนหน่อยแล้วกันนะฮะเมื่อวานเสียไป 1,100 นะครับผมนะกับอีกเว็บนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูเว็บใหม่ดูบ้างนะครับผมว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน เดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะฮะ ดังมาก เยี่ยมไม่ตื่น <coughs> อ่ะ มาเลย นะเดี๋ยวเราไปที่เบ็ด15ก่อนนะฮะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ auto turbo ไป กดสตาร์ทไป นะฮะมาแน่แหละวันนี้มันโดนแน่แหละวันนี้โอเค combo 2จอดว่ะลายอย่างสวยอ่ะดูดิ โอเค5 บาท combo เดียว ดูเรื่องนะฮะ โอเค มาอีกมาหน่อย โอเคครับผมนะโหขวานติดคือช่องอ่ะเฮีย ดูหน่อยดูหน่อยมาดูหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปอีก10แล้วกัน50แล้วกันโอเค นะฮะได้อยู่แบบนี้ นะฮะ ไปสิ ดูหน่วงๆนะเฮียจะดูดกูหรือเปล่าเนี่ย นะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาเห็น ในคลิปนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์ถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่างนะฮะ โอเค แตกยากมากเลยอ่ะแตกยากมากช่วงนี้ ดูดิ หมดไปจะ200แล้วอ่ะยังไม่ได้ free spin เลยอ่ะดูดิ <coughs> ลายสวยอย่างเดียวนะแต่ไม่ให้เข้าอ่ะไอ้เหี้ย คุ้มกันไหมเนี่ย
โอนเงินเสร็จแล้ว
โอเค ดูโล่ดิ
โอนเงินเสร็จแล้ว
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวจะลองดู โอเคโบ2 3จอดครับผมไปแค่3นะฮะ หมดไป200แล้วฮะ <coughs> ลองดูสิ โอเค ไม่ต้องครับผม ฟรีไม่ต้องเดี๋ยวไล่เบ็ดดู โอเค150ครับผมทุกคน มา ตามหน่อย
โอนเงินเสร็จแล้ว
โล่มา เฉียบอะ โอ้โห ตกผิดที่อะ ไป องุ่นมา โล่ตาม
โอนเงินเสร็จแล้ว
โล่โอ้โหอะไรวะ ไป
โอนเงินค่ะ
โอเค นะฮะหมดนี่คือหมดนะครับผม
เงินเสร็จแล้ว
<laughs> ไม่มีแก้มือแล้วนะครับผม ถ้าดูนะครับผมถ้ามันมีแววว่ามันจะไม่ได้คืนนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปดูเกมอื่นกันนะครับผม เห็นว่าช่วงนี้มีเกมที่แตกดีอยู่นะครับผมเห็นรีวิวกันในกลุ่มนะครับผม เลยจะมาดูตามนะฮะ หมุนมา โล่ สวย มาครับ โอเค องุ่นต่อสวย สิงโตลงมา โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ10ฟรีละมาตามทุนคืนสวย20 free spin เฮ้ย ได้คืนแน่ โอเคมาเลย ลองดูกันเกลือไหมล่ะลองดู มันยังได้อยู่นะครับโลมาเลยจะมาเล่นดูมันยังได้อยู่ถ้ามันไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนเกมเล่นละนะฮะ โอ้โหโบนัส เนี่ย โอเคมา โอเค150ครับผม
เติมเงินค่ะ
เคโลต่อครับ <coughs> ถือว่าดีฮะถือว่าดี มาครับผมสวยลายสวยมากลายสวยลายสวย โอเค
เติมเงินค่ะ
สิงโตตกผิดช่องนะน่าจะเป็นองุ่นมากกว่าถูกปะทุกคน ว้าวรัวๆโอเคยังได้โล่อยู่ ลายนี่อีกแล้ว เหมือนลายเมื่อกี้เลยนะทุกคนเมื่อกี้ โอเค คุยกันได้ฮะคุยกันได้ เอ้ยขวานต่อมาองุ่นล่วง ลงมา โอ้โห ยังพอได้ลุ้นอยู่นะครับทุกคนนะฮะ จะนะฮะ ยังพอได้ลุ้นยังพอได้ลุ้น ถึง 2,000 หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห3ตาติดแล้วอะ4 5เย้ แบบนี้หน่อย ให้มันคุ้มกับสมการที่รอคอย เฮ้อน่าจะเป็นโล่มากกว่า ใจกันน่ะ ไม่น่ามาเลย โอเค ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปโอเค อยู่ที่ 2,350 บาทแล้วนะครับผมทุกคน มาขออีกรอบขออีกรอบขอ อีกรอบโอ้โห มาทีนึง โอเค ถือว่ากำไรอยู่นะฮะถือว่ามากำไรแล้วฮะโอ้โหกำไร 1,100 นะฮะ 1,105 บาทนะครับผมนะเอาไป นะครับ รู้สึกว่า ไปเปิดเทอร์โบอะเทอร์โบนะฮะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้กินนะครับผมนะ ลองมาเล่นแบบนี้ดู ไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคหรือเปล่านะครับผม มันต้องลองปรับไปเรื่อยๆดูอะนะฮะ มาดิ โอเคเลยโอ้โห 2,400 เฮีย อย่างหนักโล่ต่อ สัตว์มันต้องอย่างนี้ดิ สัตว์คุ้มเลย อีกทีหนึ่ง เคโล่ต่อ ตกได้สวยฮะตกได้สวยถือว่าได้ฟรีอยู่นะฮะ โอเคองุ่นต่อมาขวานลง องุ่น <laughs> ลงได้เหมาะจริงๆเลย มา เฮ้ย โอ้โห mega win เย้ ได้แดกไม่ยากนะวันนี้ชาบูหรือว่าอะไรดีนะฮะ ไป ยังก่อน มาโอ้โห ว้าวอีกแล้ว อีกที
เย็นค่ะ
ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ
เติมเงินเสร็จแล้ว
โอ้โห มา เข้าหน่อยลูกเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหนักๆหน่อยเข้าหนักๆหน่อย ไอ้เหี้ยจะ11,000แล้วเนี่ยเหี้ยไม่กี่นาทีดูดิ สัตว์มากับดวงจริงๆเลยวันนี้ สัตว์ เอาอีกดิมา11,000เลิกครับผม แค่นั้นแหละ นะฮะ ถือว่าได้แล้วจบเนี่ยได้แน่นอน11,000เนี่ย นะครับ จบนี้ได้แน่นอนจบนี้ได้แน่นอน คำนวณยอดเงินแล้ว <laughs> เล่นแล้วอย่าเพลิน <laughs> สัตว์ ถอนดีป่ะถอนเลยนะฮะ ถอนเลยถอนเลยถอนเลย นะครับผมถ้าผมตัดคลิปไปก็ถือว่าผมเลิกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเก็บไว้เป็นทุนต่อวันพรุ่งนี้นะครับผมเพื่อที่จะลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในครั้งต่อๆไปนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนผม donate ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง True Wallet ไว้ให้ข้างล่างใต้ description นะครับ โอเค 10,155 บาทเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นเฟสกันก็ได้ ไป โอเคโล โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปถอนเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะกี่นาทีแล้ววะเนี่ย ประมาณ 5-6 ไม่เกิน10นาทีนะฮะไม่เกิน10นาทีนะครับ นะฮะได้เงินไม่เกิน10นาทีนะฮะโอเคนะครับผมทุกคนผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอากำไรมาเล่นนะครับผมนะก็เมื่อวานผม เล่นจากอีกค่ายหนึ่งไปนะครับผมนะ ก็เสียไปประมาณ 1,000 นะครับผมนะมาค่ายนี้ก็เอาคืนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม